สวัสดีค่ะ Hi เอาใหม่ <laughs> สวัสดีค่ะ อยู่กับซี่นะคะคเนชาสิริทรัพย์โภคินกับรายการ Makeup Tarot นะคะวันนี้ก็เป็นเทปแรกเลยอุ้ยเขินน่าอายมากเลยอ่ะ แอบแอบอ่ะวันนี้นะคะก็อย่างที่บอกเลยว่าเป็นการเปิดรายการกับลุคแรกเกี่ยวกับการแต่งหน้าเกี่ยวกับ tarot นั่นเองนะคะเป็นการแต่งหน้าที่จะได้ inspiration มาจากไพ่ tarot หรือว่าการ tarot ต่างๆแต่ก็จะบอกก่อนนะว่าจะมีหลายสำรับหลากหลายหลากหลายแบบมากเลยและก็ต้องออกตัวก่อนอีกว่าเป็นคนแต่งหน้าไม่เก่งเลยจะถามว่าอ้าวแล้วทำทำไม ก็อยากทำอะไรปะ
Hello, it's me.
เนาะอยากทำใครชอบก็ดูนะคะใครไม่ชอบก็ต้องดูนะคะ ก็ด่าได้แต่ว่าก็ด่ากลับนะคะโอเคล่ะเพราะฉะนั้นลุคแรกของเราในวันนี้นะคะซี่ยังอย่างที่บอกเลยว่าซี่ไม่รู้เลยว่าจะแต่งหน้าลุคอะไรเพราะฉะนั้นซี่จะขออนุญาตให้ไพ่ tarot ที่ซี่ดูประจำประจำเนี่ยหรือว่าไพ่เนี่ยเขาเป็นตัวบอกว่าอยากให้เราแต่งมาลุคแรกลุคอะไรที่เป็นการเฉลิมฉลองลุคแรกของเราใน makeup tarot นะคะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดทุกอย่างให้คุณแม่ Susy Witch ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ กี่ไพ่แบบยั่วใจกี่ไพ่แบบยั่วใจเพราะฉะนั้นขอลุคแรกสำหรับ makeup tarot เนี่ยค่ะที่จะให้เพื่อนๆดูในวันนี้นะคะโอ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะแต่อย่าลืมนะคะว่าก่อนจบรายการเนี่ยเดี๋ยวซี่จะเปิดไพ่ให้สามกองด้วยส่วนใครที่ยังนั่งดูอยู่ ซี่ก็จะทำนายไพ่ให้ด้วยว่าแรกของ อี พี นี้อยากแต่งหน้าเป็นอะไร ตึ้ง คือ แปดกระทา แปดกระทาคือเรื่องงานแล้วโทนสีของหน้าไพ่คือเป็นโทนฟ้าโทนเหลือง แปดกระทา แต่งยังไงก่อน ลุคแรกเปิดมาก็คือแปดคทาไม่เป็นไรถือว่าไพ่เขาเลือกสตาร์ชีวิตให้เราแล้วว่าเขาอยากให้เราแต่งหน้าลุคแปดคทาไพ่ลุคแปดคทาจะช่วยเรื่องหน้าที่การงานหรือการขยับขยายหรือการที่จะแบบว่า โยกย้ายเปลี่ยนงานเนาะสำหรับหลายๆคนที่เคยเขาเรียกว่าไปดูไพ่มาก็จะรู้ดีนะคะโอเคมาถึงที่เราแต่งหน้าก่อนนะวันนี้คือพรไว้บิวตี้นะคะจริงๆถามว่า เออเขาต้องอยู่ในปากแต่ว่าข้างหลังก็จะเข้านะคะสักตัวสองตัวต่างๆเห็นพวกยูทูบเบอร์พวก vlog เขาทำกันก็ทำตามแค่นั้นแหละไม่มีอะไรทำเนียนเหมือนเรียนมาใช่ไหม ก็ทำตามเขาไปอย่างนั้นแหละ อย่าโอเคเสร็จหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะขออนุญาตทิ้งตัวจะลงเออเขาเรียกว่าอะไรนะเตรียมผิวก่อนขอเป็นน้ำแร่ก่อนนะคะจาก Kiss Beauty นั่นเองนะคะ Kiss Beauty ก็ไปหาซื้อกันได้ไม่แพง ก็ลงไปก่อนยั่วๆลงไปแบบ คิดว่าดี get feel ไหม ลงไปกับอย่างแรกเลยนะคะเดี๋ยวซี่ก็จะขอลงที่เป็น แต่งหน้าใช้อะไรบ้างวะ เซรั่มเนาะ อันนี้แล้วกันเนาะ Revitalift นะคะจาก L'Oreal แต่จะบอกเลยว่าหมดแล้วด้วย เอาขาวโอเค ถามว่าอุ้ยแล้วมือโดนขนาดนี้ล้างแล้วอย่าด่ามาเยอะรำคาญ โลกมนุษย์ใบนี้มันต้อง มันต้องอะไรที่แบบ คืออย่าเยอะอ่ะเข้าใจปะ นะอย่าเยอะนะขอร้องอย่าเยอะนะคะอย่าเยอะนะ อืม อ๋อแล้วก็ต้องขอลงเป็นตัว บำรุงเสร็จแล้ว ตายแล้ว ชุมมานั่งแต่งหน้าแล้วแบบไม่รู้เลยว่าจะลงอะไรดีก็โบโบเบเบ้เนาะโอเค ต่อไปนะคะเดี๋ยวซี่ขออนุญาตลงเป็นกันแดดก่อนกันแดดถามว่าสำคัญชีวิตเราไหมจริงๆก็สำคัญนะสำคัญมากๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ซี่เลือกเป็นตัวของ Boteya Herb นะคะเป็น Protection Sunscreen เอส พี เอฟ สี่สิบห้า พี เอ บวกบวกบวกนะคะเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยไม่เห็น ถามว่าใช้ดีไหมก็ดีนะ เป็น feel แบบว่าเป็นแบบนวลๆเนียนๆตายหน้าขาวมากแล้วคอล่ะหนู ยังไงลูก โบเบ้หรอ โบเบ้หรอโบเบ้ไหม พูดก่อนวอก <laughs> เป็นความเพิ่มความสวยให้กับผิว ไม่ได้เรียกว่าวอกนะคะก็ ทาครีมก็ต้องทาคอด้วย เพื่อนในกล้องอาจจะเห็นว่าสีมันคนละสีนะแต่ของจริงก็ของจริงก็คนละสีเหมือนกันนะคะ เอาใหม่ <laughs> อันนึงนะคะถามว่าใช้เป็น everyday look ได้ไหม everyday look ได้นะคะก็ทาแล้วก็จะประมาณ เป็นขาวๆนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ขาวมากดูดิเห็นปะ แต่ซี่พี่ซี่เป็นคนเป็นสิวง่ายด้วยนะเนี่ยเขาเคลมว่าจะลดจุดด่างดำเออเอยใดเนาะก็นะคะต่างๆไปนะคะพี่ซี่ขออนุญาตขออนุญาตทำไมวะ อยู่ห้องตัวเอง ตลก ก็เห็นเขาพูดกันก็พูดบ้างอ่ะต่อไปนะคะพี่ซี่ก็จะขอลงเป็นรองพื้นกับลุคที่เรียกว่าแปดคทาขออนุญาตใช้รองพื้นของฟิตนี่นะคะสองเบอร์ก็คือสองสองแปดกับสองศูนย์ก็คือเป็นบรอนซ์กับว่าเทคนิคการลงก็ไม่ต้องซีเรียสนะปกติทีอ่ะก็ใช้มือแต่วันนี้เห็นออกกล้องก็เลยแบบว่าใช้พับหน่อยจริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกแต่จริต เข้าใจปะเห็นแบบว่าพวกยูทูบเบอร์ต่างๆในไอดอลต่างๆเขาบอกว่าเอ้ยต้องใช้พับนะ มันจะดีมากเลยเอาจริงๆปะแต่งหน้า แต่งแต่งไปเหอะ ถ้าพวกหล่อนหน้าดีอ่ะถ้าพวกหล่อนแบบว่าหน้าสวยอ่ะแต่ไงก็สวยเอานิ้วเขี่ยๆก็สวยถูกปะอ่ะอันนี้ไม่ได้ว่าใครหรือไม่ได้บูลลี่ใครแต่คนน่ะที่ไม่ได้สวยอ่ะหรือแบบว่าเออเกิดมาต้นทุนน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ต่อให้เทคนิคระดับชาติก็ไม่สวยโอเคไหม คนไม่สวยคือคนไม่สวยเพราะฉันเห็นมาเยอะเห็นคนที่แบบสวยๆ skin ดีๆอ่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยดีเวอร์ จริง ไม่ต้องทำอะไรเลยดีเวอร์นะคะโอเคไหมอ่ะประมาณนึงเห็นป่ะสีมันก็จะเป็นแบบ น้ำตาลน้ำตาลแบบเวอร์น้ำตาลแบบยั่วใจ น้ำตาลแบบร้องขอชีวิตเป็นแบบว่าเห็นปะ บอกแล้วว่าถ้าไม่ทาคอ พวกหล่อนก็ต้องแต่งหน้าเข้ากับสีคอ มันไม่มีอะไรเลยนะคะ อ่ะ ต้องบอกก่อนว่าพี่ซีเป็นคนที่ไม่ชอบแต่งหน้าแบบมีเทคนิคซับซ้อนอะไรก็คือก็คือแบบเหมือนที่เข้าใจ รองพื้นก็คือทาแค่นั้นจบ get feel มารองพื้นทาจบ ทาแป้งจบเขียนคิ้วทาตาจบ นะคะจบอันนี้จบยังยังแป๊บหนึ่งพอพี่ซี่ลงเบะเอ่อลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมรอหน้ามาเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะหลายคนบางทีอะเวลาพอลงหน้าแล้วที่มันเป็นแบบถ้าเขาเรียกว่าอะไรนะรองพื้นอันนี้ภาษาลานิดนึงนะถ้าลองถ้ารองพื้นที่มันเป็น oily มากๆที่มันเป็นน้ำมันมากๆบางทีมันต้องรอแป๊บนึงไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปเกาะกับแป้งได้ คุณได้มีความรู้ปะแต่จริงใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อ่ะ พี่ซี่ใช้แป้งเซตก่อนเรียกว่าอะไรอะเซตใต้ตาเหรอเพื่อไม่ให้มันหลบลงมานะ นะคะเซตก่อนได้ๆเอ้ยได้นะคะเซตก่อน ขออนุญาตใช้เป็นเครื่องสำอางแบบ ทั่วไป นะคะอย่าคาดหวังเยอะเป็นเครื่องสำอางแบบทั่วไปนะคะ จริงๆแบบนี้เขาก็มีอยู่นะจีน่าแกรมนะคะจีน่าแกรม จีน่าแกรมก็ใช้ได้นะคะจีน่าแกรม จีน่าแกรมขอเป็น แป้งที่ฟุ้งๆหน่อยลงไปบริหารตาพี่จะลงสีนี้ Bear B A I B จะเข้าใจเราไหมเหลืองเห็นเป็นเหลืองปะ เหลืองมาแม่ เหลืองฟ้าเห็นไหม นะคะ สีฟ้าลงแค่หัวตาเลยแค่หัว ได้อยู่นะแม่ นะคะเป็นแบบแค่นี้ ทีนี้เป็นอย่างต่อ ขอเป็นขอเป็นดัจจริตว่าเกลียดตัวเอง อ๋อขอเป็นนี่โอเค อายไลเนอร์เลยจบ บอกแล้วว่า อย่าคาดหวังอะไรเยอะแยะ แต่แบบโบเบ้เข้าใจไหมอย่าคาดหวัง ถ้าอยากคาดหวังมากไปดูช่องอื่น นะคะ ช่วงนี้ทำเพื่อ เพื่ออะไรไม่รู้ เพื่อความสะใจของตัวเองเพื่อความหลายอย่างเนาะถ้าอยากจะแบบต้องอยากได้เทคนิคจ๋าไปเรียนนะคะอันนี้ดูเอาบันเทิงเนาะดูเอาแบบเออดูดูมันไปหน่อยให้ยอดวิวขึ้นหน่อยถ้าจะเอาแบบโอ้โหสาระลงคอร์สเรียน เชิญช่องอื่นนะคะ อันนี้เราดูแบบเออเออดูดูมันนิดนึงละกันเผื่อมันได้เผื่อได้เผื่อได้แบบเทคนิคเงี้ยเนาะ อ่ะ ว่า ดูกรีดมันไม่กรีดแต่กรีดนะคะดูเอ๊ะกรีดปะวะเหมือนไม่กรีดแต่เหมือนกรีดเอ๊ะเหมือน หรือกรีดหรือไม่กรีดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็ได้ลุคประมาณนี้เห็นไหม อืมดูให้สวยแล้วกันนะ ไม่สวยก็ดูให้สวยแล้วกันนะคะ อืมแต่อย่างที่บอกว่าลุคอะมันมีความเป็นแฟนเดซีหน่อยๆเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปซีเรียสนะคะการแต่งหน้าเราต้องสนุกเราต้อง funny ไม่มีสีน้ำตาลย่อ เราต้อง funny นะคะเพราะฉะนั้นเราจะใช้โทนสีน้ำตาล light คิ้วลงมา แบบแบบแอบแอบ light แบบเหมือนไม่ light อะ light แบบแกล้งๆอะ light แบบ อืม ได้ไหม เป็นสีเทาแบบยั่วใจ นะคะดูให้สวยเนาะ เยอะไปอันเนี้ย บอเบ้ ประมาณนี้เห็นเปล่าเป็นลุคแบบ แปดคทา พี่ซีอยากได้มีความเป็นแบบ อะไรอย่างเงี้ยขดขดนิดนึงได้ไหม ขอขดขดนิดนึงได้ไหม ให้ได้หรือเปล่าขดขดนิดนึงได้ไหม Infinity เราหนึ่ง เป็นเหมือนตัว อสุนีไหม อสุริจูไหม ไม่ใช่ใช่ไหม ประดุดแบบ ไม้เลื้อยต่างๆเป็นแบบ ไม้เลื้อยมาจากไหนเนี่ย อ่ะแค่นี้แหละพออะไรก็ไม่รู้ว่ะ ต้องหาทำไปเรื่อยอ่ะชีวิต ของอนุ เขาบอกว่าให้ทา shading นะคะบริเวณตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนี่เขาเรียกว่าอะไร เนี่ยหลังหูตรงนี้แล้วเฉดลงมานะคะ มันจะได้ มันจะได้พวงแก้มจริงๆของเรา เนี่ย แล้วก็เวลา shading อ่ะห้ามเลยห้ามเลยนี่เด็ดขาด ห้ามเลยโหนกแก้มเอ้ยห้ามต่ำลงกว่าโหนกแก้มเพราะเขาบอกว่าเขาบอกมันจะทำให้ มันจะทำให้หน้าดูแก่ หมายถึงว่ามันจะทำให้แบบว่า ดูแก้มห้อยอ่ะเข้าใจปะพยายามเนี่ยเฉดตรงนี้หลังหูก็งงใครเห็นวะพี่ดอกเฉดตรงเนี้ย นี่ก็คือจะเป็นอ่าจะเป็น finish look ละ finish ยังขอดูก่อนปาก ไปเรื่อย สีนูด ได้ไหม แล้ว พี่ซี่จะต้องใช้สีฟ้าอีกหนึ่งรอบ พันลงไปในกลางปากในกลางปากว่ะกลางปากอืม วิธีทำง่ายมากก็คือใช้อายแชโดว์ นะคะลง ดูให้เป็นฟ้าได้ไหม หน่อมันตัวอะไรเลยอะงงโบเบ้ ขอเป็นสีปากได้ไหม ขอเป็นสีปากได้ไหมสีนี้ หรือมันไม่สวยข้างหน้า หรือเชิด หรือว่าเข้าธีมฟ้าเหลือง เข้าธีมได้ไหม แต่ คาถา โอเคเดี๋ยวขอ finish look เลยละกันจบ finish look ในลุคของ ลุคของ แปดคาถา เดี๋ยวมานะ <gasps> Oh my god กับ ลุคของ แปดคาถา นี่ เป็นยังไงนะคะกับไพ่ของแปดคาถากับลุค makeup ใน makeup tarot ในลุคนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนชอบกันหรือเปล่าแต่ก็ทำเต็มที่แล้วนะไม่เป็นไรนะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดชอบลุคนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ซี่ด้วยนะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคอมเมนต์ได้ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากที่จะทักทายอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้เลยนะพี่ซี่สัญญาว่าพี่ซี่จะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะกับลุค แปดคาถาชอบไหมอ่ะ โอเค พอตามสัญญาเลยที่เมื่อกี้พี่ซี่บอกไปแล้วนะคะว่า ใครที่ดูอยู่ แล้วเลือกไพ่แต่ละกองไว้นะคะพี่ซี่ขอหยิบไพ่หนึ่งรอบนะคะ และเดี๋ยวพี่ซี่มาเปิดให้นะคะ โอเค ให้ทุกคนตั้งจิตเลยว่าชอบไพ่สำรับ หนึ่ง สองหรือว่าสามนะคะพี่ซี่จะเปิดไพ่ทั้งหมดสามใบอย่างละสามกองนะคะให้เลือกไพ่เลยนะตอนนี้พี่ซี่เปิดแล้วนะ บอกเลยว่าไม่มีการแอบดูใดๆทั้งสิ้น โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ไพ่กองที่หนึ่ง ตาดากองที่สองและ ตาดากองที่สามนะคะ พี่ซี่นับแค่สาม สอง หนึ่งแล้วให้ทุกคนเลือกไพ่กองที่ตัวเองชอบนะคะนึกเรื่องที่คิดอยู่ไว้แล้วในใจแล้วพี่จะมาบอกว่าสิ่งที่คุณเลือกนั้นน่ะจะดีหรือไม่ดียังไงนะจ๊ะสาม สอง และก็หนึ่ง หวังว่าทุกคนคงเลือกไพ่ เสร็จแล้วในสมองที่ตัวเองชอบนะคะโอเคเรามาดูกันดีกว่าว่าคนที่เลือกไพ่กองแรก จะมีผลยังไงบ้าง ไพ่กองที่หนึ่งนะคะเขาขึ้น Lover Judgment แล้วก็แปดครับเขาบอกเลยว่าคนที่เลือกได้ไพ่ใบนี้เนี่ยถ้าเกิดตัดสินใจทำอะไรเนี่ยก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะรอแป๊บหนึ่งก่อนถึงจะประสบความสำเร็จช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคเข้ามานิดนึงแล้วก็ตอนนี้ใครที่กำลังโสดอยู่อาจจะยังต้องโสดต่อไปนะแต่ถ้าเกิดใครมีแฟนอยู่แล้วให้ระวังคู่ครองหรือมีปากมีเสียงกับคนรักให้ระวังดีๆนะจ๊ะ จบไปแล้วกับไพ่กองที่หนึ่งนะคะส่วนใครเลือกไพ่กองที่สอง ราชินีดาบไพ่สองดาบแล้วก็ไพ่ แปดดาบเพราะฉะนั้นไพ่ใบที่สองเนี่ยเขาบอกเลยว่าใครก็ตามที่เลือกได้ไพ่กองนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาอุปสรรคจะเยอะสักนิดนึงเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้นะจ๊ะแล้วก็บอกเลยว่าอุปสรรคเนี้ยมันอาจจะถูกแก้ไขโดยการที่เราจะต้องอยู่นิ่งๆนะคะ หลายคนบอกเฮ้ยเจอปัญหาก็ต้องสู้ปะวะก็ต้องสู้ก็ใช่แต่หมายถึงว่าในการเผชิญปัญหาของเราที่เราเจอตอนนี้มันอาจจะทำอะไรมากไม่ได้พูดง่ายๆคือเหมือนจะต้องจำเป็นต้องยอมรับกับสิ่งที่มันต้องเจอนั่นเองจ้ะเพราะฉะนั้นไพ่ในกองนี้เนี่ยค่อนข้าง ในเรื่องของการเตือนมากกว่าในการใช้ชีวิตนะคะของสำหรับไพ่คนที่สอง เรามาดูกันดีกว่าว่าไพ่กองสุดท้ายของคนที่เลือกไพ่กองที่สามเป็นยังไงบ้าง กระแดม ไพ่กองที่สามเขาได้ไพ่สองคทานะคะแล้วก็ Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่เก้าดาบบอกเลยว่าคนที่เลือกได้ไพ่กองนี้เนี่ยหรือไพ่กองที่สามอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าสิ่งต่างๆที่คุณกำลังคิดตอนนี้นะคะกำลังจะประสบความสำเร็จแต่ว่าบอกก่อนว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ปัญหาในเรื่องความคิดเยอะมากเป็นคนที่คิดเยอะมากเป็นคนที่แบบคิดนั่นคิดนี่คิดนี่คิดนู่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอาจจะต้อง ระวังเรื่องนี้ให้ดีเพราะฉะนั้นอย่าคิดเยอะนะคะอย่าคิดเยอะนะคะเรื่องที่รอคอยมีโอกาสสำเร็จสูงมากแต่อย่าคิดเยอะนะ โอเค เสร็จแล้วนะคะกับการทำนายไพ่ของทั้งสามกองแล้วก็ finish look ของซี่ในวันนี้ก็คือลุคแปดคทานั่นเองเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปแล้วว่าใครชอบลุคนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะนะเดี๋ยวซี่ไปตอบทุกคนเลยชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะด่าได้แต่อย่าแรงถ้าเกิดว่าด่ากลับเนี่ย ไม่ว่ากันนะคะ ไปนะพบกับซี่ได้ใหม่ในครั้งหน้ากับ Makeup Tarot วันนี้ซี่ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย